เป็นกรดไหลย้อนมาประมาณ 2 ปีค่ะ แสบท้อง แสบลิ้นปี่ จุก หายใจไม่อิ่มค่ะ แสบทุกวันค่ะ หมอก็ส่องกล้องให้ เขาก็บอกว่าเป็นกระเพาะติดเชื้อแบคทีเรียให้กินยา 2 อาทิตย์ค่ะ อาการก็ยังไม่หายแสบ พอไปพบหมออีกทีนึงหมอก็บอกว่าน่าจะมีอาการของกรดไหลย้อนแล้วแหละ มีอาการใจสั่น ตัวสั่น เวลานอนก็ต้องตื่นมากลางดึก ทรมานค่ะ ต้องลุกขึ้นมานั่งค่ะ นอนไม่ได้ เพราะมันแน่นหน้าอก หายใจไม่สุด ตัวสั่น ใจสั่น หนาวใน
ก็จะมาอัปเดตอาการหลังจากที่กิน GRD ได้ประมาณ 4-5 วันนะคะ อาการแสบท้องก็ดีขึ้นประมาณ 20-30% นะคะ อาการแสบท้องก็ดีขึ้น 40-50% ค่ะ อาการปวดหัว เวียนหัว ปวดต้นคอ ปวดหลังก็ยังเป็นอยู่ค่ะ ยังมีอยู่ แน่นท้อง อืดท้องก็ยังเป็นอยู่ค่ะ ขับถ่ายก็ยังท้องผูกอยู่ 2 วันถ่ายทีค่ะ ส่วนอาการหลับตอนนี้หลับดีกว่าเดิมค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้ก็จะมาอัปเดตอาการหลังจากที่เข้าร่วมโครงการรักษากรดไหลย้อน เป็นเวลา 3 เดือนนะคะ อาการดีขึ้น ทุกอย่างดีขึ้น ประมาณ 80-90% แล้วค่ะ ก็ต้องขอขอบคุณคุณหมอและทีมงาน ดูแลกันมาตลอด ดูแลกันมาเป็นอย่างดีนะคะ